สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้อยกำลังจะกินตำมั่วกุ้งสดแช่น้ำปลานะคะ เห็นไหมคะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ มื้อนี้จะกินจั่งซี้เลยเนาะค่ะ มื้อนี้กินข้างนอก นี่ค่ะ เอาต้นผักบุ้งมาตั้งกล้องนะคะ ลงไม้ลงมือกินกันเลยเนาะ มื้อนี้บ่มีผักมีหยังเลยนะคะ รอเพียวๆ ข้างในฮ้อน ฮ้อนหลายมื้อนี้ ออกมานั่งกินข้างนอกเอา กุ้งสดแช่น้ำปลาก่อนนะจ๊ะ แซ่บ แช่น้ำปลาก่อนมันจะได้รสชาตินะคะ ถ้าใส่กุ้งสดลงไปตำเลยไม่อร่อย ต้นใหญ่ๆ ส้มผัก มันเป็นส้มผักเขาเอิ้นหยัง ผักกาดดอง โอ้ ฮ้อน แซ่บ ได้รสชาติพอดีพอดี กุ้งสดเต็มคำ เหนียว กรึบๆ โอ้ยแซ่บ สะใจ บ่มีหยังคุยพี่น้องเบิ่ง โอ้ยบ่มีหยังคุยพี่น้องฟังแล้ว ข่อยเผ็ด แซ่บคัก เรื่องข้าวปุ้นก็เหนียวนุ่ม ลักผักบุ้งกินก่อนนะ <laughs> เด็ดจากถางกินโลด ยกกระถางมาตั้งกล้อง ผักในสวน <laughs> สวนน้อยๆ กินบ่หมดเป็นจักเทื่อ โอ้ เผ็ด มันเลยว่าตำแบบนี้ใส่พริกแห้งแซ่บกว่าพริกสด กับต้นดู กรอบแซ่บดีดี ผักใหม่ๆซะละ เผ็ดให้ แต่สิด่าผู้ใดเนาะ เฮ็ดเอง <laughs> ติดกับอันเทศกาล แม่น้อยเลยบ่ได้ซื้อผักมาใส่ตู้เย็นไว้หลาย เพราะว่าบ่มีช่องว่าง ไว้ใส่อาหารฝรั่งให้พ่อใหญ่อยู่ สำหรับไว้กินกับเทศกาลหั้นนะ บ่มีไผตีไผขาเด้ <laughs> เฮ็ดเอง ฆ่าเจ้าของเอง กรอบกรึบๆ ถั่วงอกหมดพอดี อาทิตย์หนึ่ง ยังขาวใสงามคือเก่า ถั่วงอกไปหน่อยเห็นไหม ขนาดอาทิตย์หนึ่งแล้ว เฮาจะเก็บ มันก็ได้กินโดน งามพร้อม สำหรับผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งคลิปเพาะถั่วงอกไปเบิ่งได้นะคะ มีสองวิธี เพาะกินเองสะอาดปลอดภัยแน่นอน โอ้ย เผ็ดเผ็ด อยากกินเผ็ดเผ็ดส้มๆ เพิ่นว่า นอนอยู่ในเบิ่งโทรทัศน์อยู่ก็ได้ น้อยนักเบิ่งข่าวทางเมืองไทย เพื่อจะฮู้เอาความเคลื่อนไหว เบิ่งสารคดี ละครเบิ่งแหน่ แต่บ่หลาย เบิ่งเป็นบางเรื่อง เผ็ดคัก เผ็ดคักกะแซ่บคัก เคี่ยยังออกบ่ เคี่ยมะเขือเทศ บ่กิน ก็บ่ได้ดอกพี่น้อง ว่าสิบ่ทันเด็ดมัน บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเด้อ เพราะว่าตำใส่กับกุ้งสด มันบ่ดับคาว ถึงว่าเฮาเฮ็ดวิธีใดแล้วก็ซ่าง แต่ว่ามันเผ็ดไว้ โอ้ ขออภัยพี่น้อง <coughs> พริกเข้าหลอดลม แซ่บหลาย เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักน้องจุ๊บๆ